Traffic Channel TV Online.
เมื่อวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2567 ดร.เกรียงไกร ไกรนรา อุปนายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ พร้อมด้วยนายพันเอกฤทธิ์ ณ ประภา กรรมการบริหารสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ ได้เข้าร่วมพิธีเนื่องในวันสถาปนาครบรอบ 66 ปี ของสถานีโทรทัศน์ช่อง 5 โดยท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาล นายกสมาคมชาวปักษ์ใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์ มอบหมายให้ตัวแทนสมาคมมาแสดงความยินดีกับสถานีกองทัพบกช่อง 5 เนื่องในโอกาสครบรอบวันสถาปนา 66 ปี ในวันที่ 25 มกราคม พุทธศักราช 2567
Traffic Channel TV Online.